สวัสดีครับ คมชัดลึกsport นะครับเรามาพบกับข่าวสารของกีฬาจากโต๊ะข่าวกีฬาหนังสือพิมพ์คมชัดลึก วันนี้ผมดุลพลทองสุขชวีมาเจอกับคุณจิตติภูมิไคยฤทธิ์นะครับในช่วงสุดสัปดาห์อย่างนี้ก็มีความเคลื่อนไหวของฟุตบอลเรียกว่าเน้นๆเลยนะฮะ
ครับ
ทางฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษไทยพรีเมียร์ลีกที่จะมีขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับมาดูว่าความพร้อมของแต่ละทีมจะเป็นอย่างไร รวมไปถึงการแข่งขันเทนนิส ยู เอส Open นะครับก็ยังคงมีรายงานมาเช่นเคยครับในช่วงแรกนี้เราเริ่มต้นกันที่เมาส์กีฬารอบทิศครับ เริ่มต้นกันที่การแข่งขันฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้คู่เอกนั้นก็อยู่ในวันอาทิตย์ครับที่จะเตะกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นการเจอกันของกระต่ายแก้วบางกอกกลาสทีมอันดับห้าจะเปิดลังลีโอสเตเดียมพบกับกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดทีมจ่าฝูงนะฮะ ก็เรียกว่าเจ้าบ้านนั้นหมดลุ้นแชมป์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าก็หวังที่จะคว้าชัยชนะเหนือทีมเมืองทองให้ได้เป็นทีมแรก โดยทีมเยือนนั้นก็หวังจะทำสถิติไร้พ่ายในฤดูกาลนี้เหมือนกันนะครับ ก็พร้อมจะเรียกว่าความพร้อมของทาง บี จี นั้นจะหมดสิทธิ์ใช้งานลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยที่ติดโทษแบนเพียงคนเดียว ขณะที่ซามูเอลอาจายี่ ต้องเช็คอาการบาดเจ็บส่วนที่เหลือนั้นจัดเต็มได้เลยครับนำโดยพีรพงษ์พิชิตโชติรัตน์ แล้วก็มีซารุตะฮิโรโนริอานาอานาวินจูจีนแล้วก็เอกพันธ์อินทเสนนะครับ ส่วนฝั่งของกิเลนผยองเนี่ยก็เจอปัญหาเช่นกันครับเพราะว่าโกโก้ดาสกรทองเหลาติดโทษแบนทำให้ต้องปรับทัพในแดนกลางก็คาดว่าสารัชอยู่เย็นน่าจะได้รับโอกาสลงสนามร่วมกับดานโยเซียกา พิชิตพงษ์เฉยฉิวอัดนันบาราคัต ส่วนคู่กองหน้านั้นก็เป็น เอ็ม แอนด์ เอ็ม ครับมาริโอยูลอฟสกี้แล้วก็มุ้ยธีรศิลป์แดงดาครับ ส่วนคู่อื่นนะครับในวันเดียวกันเตะ สิบแปดนาฬิกาชัยนาทพบชลบุรีวัวชนยูไนเต็ดพบ ที โอ ที เอส ซี ครับอีสานยูไนเต็ดพบอาร์มี่ยูไนเต็ด บี บี ซี ยู พบโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สระบุรี แต่ด้านของคู่วันเสาร์นะครับ ก็จะเตะกันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาคู่นี้ การท่าเรือไทยครับจะพบกับพัทยายูไนเต็ดส่วนคู่ สิบแปดนาฬิกานั้นมีบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับ ที ที เอ็ม เชียงใหม่เจเนฟูสมุทรสงครามพบกับเชียงรายยูไนเต็ดแล้วก็ บี บี ซี บี อี ซี เทโรศาสนาพบกับอินซีเพื่อนตำรวจครับ
ครับก็น่าเสียดายนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
บิ๊กแมตช์ระหว่างทางชลบุรีแล้วก็ทางด้านของเมืองทองเนี่ย
อืม
จบลงด้วยการเสมอกัน
ฮะ
ถ้าเกมนั้นเนี่ยชลบุรีเอาชนะได้เนี่ยเรียกว่าสัปดาห์นี้เนี่ยแล้วมาเจอบางกอกกลาสพอดีเนี่ย
มา
ทางเมืองทองเนี่ยอาจจะใจตุ้มๆต่อมๆได้เหมือนกัน
เป็น ก็เป็นงานหนักมากขึ้นนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเสมอกันไปเนี่ยชลบุรีก็โอกาสก็ยากมากขึ้น
ครับ แต่ตอนนี้สถานการณ์ลอยไปแล้วครับสำหรับเมืองทองก็ลุ้นกันว่านะครับว่าเขาจะเป็นแชมป์โดยไม่แพ้ใครได้หรือเปล่า
ครับ ครับจากไทยพรีเมียร์ลีกเราไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยนะฮะในช่วงสุดสัปดาห์นี้เรียกว่าคู่ Super Sunday เนี่ยน่าสนใจมากๆทีเดียวนะครับในวันอาทิตย์เป็นการพบกันระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลที่จะเปิดบ้านแอนฟิลด์รับการมาเยือนปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเตะกันในเวลา ทุ่มครึ่งนะฮะในบ้านเรา
ก็เป็นบิ๊กแมตช์นัดที่สองเลยนะครับพรีเมียร์ลีกเนี่ยเริ่มกันมาได้สามนัด
ครับ อืม
นัดนี้สัปดาห์นี้ก็มีบิ๊กแมตช์อีกแล้วครับโดยเฉพาะกับลิเวอร์พูลเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วก็ต้องเปิดบ้านรับแมนซิตี้มาแล้ว เกมนี้ก็ต้องมารับอาร์เซนอลอีกครับความพร้อมเนี่ยดีขึ้นนะครับเพราะว่าจะได้ทางด้านของดานิเอลแอคเกอร์เนี่ย
ครับ
กลับมาเป็นกองหลังคู่กับมาร์ตินสเกอร์เทลอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ก็เกมรับน่าจะดีขึ้นนะครั้งที่นัดที่แล้วเนี่ยเสียประตูง่ายสักหน่อยครับเกมที่เล่นกับแมนซิตี้เนี่ยทั้งๆที่พวกเขาก็ถือว่าเล่นได้ดีแล้วนะครับ
ครับ แหมไม่น่าเสมอเลยนะนั้น
ครับก็ดีทุกอย่างแล้วล่ะครับแต่ว่า
ครับ
เป็นความผิดพลาดเฉพาะตัวบุคคลแหละครับที่เกิดให้
ฮะ
ทำให้เกิดประตูของแมนซิตี้ขึ้นมาได้นะครับ เกมนี้เนี่ยถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คงจะเป็นเรื่องของแดนหน้าเพียงอย่างเดียวครับ แดนกลางเนี่ยลูคัสเจ็บไปแล้วนะครับเจอราร์ดกับโจอาเลนเนี่ยยังไงก็ต้องยืนเป็นตัวหลักครับอีกตำแหน่งหนึ่งเนี่ย
ครับ
จอห์นโจเชลวี่กับนูริซาฮินจะแย่งตำแหน่งกันนะครับ
อืม
แต่หน้าที่บอกว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยนัดที่แล้วเนี่ยเขาใช้ราฮิมเซอร์ริงนะครับหลุยส์ซัวเรสแล้วก็ฟาบิโอบอรินี แล้วก็ทางด้านของแอนดี้คาโรไม่อยู่แล้วนะครับย้ายไปอยู่กับเวสต์แฮมแล้ว
ครับ อืม
ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงได้ก็คงจะเป็นตำแหน่งของสเตอร์ริงหรือว่าบอรินีเนี่ยแหละครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลกำลังลุ้นที่จะยืมตัวดานิเอลสเตอร์ริดจ์ครับกองหน้าของเชลซีมาร่วมทีมอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเงื่อนไขอยู่ที่ว่าในค่ำคืนนี้นะครับเส้นตายการ
ครับ
ตลาดซื้อขายนักเตะของยุโรปเนี่ยเชลซีจะได้กองหน้าตัวใหม่มาหรือเปล่าเมื่อตอนบ่ายเนี่ยตกเป็นข่าวกับอังเดชูเร่นะครับเดี๋ยวเราจะว่ากันในช่วงท้าย
อืม ครับ
แล้วตอนนี้ก็ มีกองหน้าอีกตัวหนึ่งแล้วด้วยถ้าเกิดว่าได้ใครสักคนมาเนี่ยลิเวอร์พูลอาจจะได้สเตอร์ริดและสเตอร์ริดก็อาจจะลงสนามในนัดนี้เลยครับ
อ่ะ อืม โอ้โหเยี่ยมเลยครับทางฝั่งอาร์เซนอลเป็นไงบ้างครับ
อาร์เซนอลก็ได้กองหลังเข้ามาเสริมเหมือนกันนะครับคือโรลองกอสเซนี่เนี่ยหายเจ็บกลับมาแล้วครับ
ฮะ อืม
ก็อาจจะเบียดตำแหน่งกับแพรเมเตซักเกอร์นะครับกองหลังทีมชาติเยอรมันส่วนตัวหลักเนี่ยยังไงก็ต้องใช้โทมัสแฟร์มาเล่นยืนเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ปัญหาอื่นๆครับวาคิริซานย่าแบ็คขวายังเจ็บนะครับแจ็ควิลเชียร์ กองกลางดาวรุ่งก็ยังต้องพักยาวครับวอยเซฟเชสนี่ครับผู้รักษาประตูมือหนึ่ง มีอาการบาดเจ็บนะครับนัดที่แล้วไม่ได้ลงสนามนัดนี้เนี่ยต้องลุ้นทดสอบความฟิตนะครับ ว่าจะกลับมาลงสนามได้หรือเปล่าแต่ตัวหลักๆนะครับพวกซานติกาโซล่ามิเกลอาร์เตต้า จะลงสนามเหมือนเดิมครับตำแหน่งของอเล็กซงเนี่ย ก็คาดว่าจะเป็นอาบูดิยาบี้นะครับที่ได้เล่นแทน
ครับ อืม
เกมรุกเนี่ยทีโอคอร์ดซึ่ง ช่วงหลังเนี่ยถูกจับเป็นตัวสำรอง เพราะว่า ไม่สามารถตกลงกันได้นะครับ ในเรื่องของสัญญาใหม่ทางอาร์เซนเวนเกอร์ก็เกรงว่าเดี๋ยวจะหนีไปเหมือนกับโรบินฟานเพอร์ซี่อีกแต่ตอนนี้เนี่ยเคลียร์กันได้แล้วครับว่า
ครับ
เขาจะไม่หนีนะครับเกมนี้ก็เลยมีโอกาสกลับมาเป็นตัวจริงครับ
ครับ อืม
แล้วก็ตัวเลือก รายอื่นๆนะครับ ก็มีทั้งลูคัสโพโดสกี้โอลิเวียชิรูนะครับ แล้วก็แชวินโยครับ
แหมครับหงแดงเนี่ยแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยครับทั้งคู่เนี่ยก็ยังไม่ชนะใครนะครับในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แล้วก็โดยเฉพาะอาร์เซนอลนั้นก็ยังยิงประตูไม่ได้นะในลีก
ครับ ครับ ก็ ยังเรียกได้ว่าเป็น after shock อยู่นะครับ หลังจากที่ฟานเพอร์ซี่ย้ายทีมไปแล้วครับ
ครับ อืม สถิติที่พบกันมานะครับคู่นี้ถือว่าระยะหลังๆเนี่ยสูสีกันแต่ว่าลิเวอร์พูลนั้นก็ยังมีผลงานดีกว่าเล็กน้อยครับเพราะว่าเอาชนะอาร์เซนอลในลีกมาแล้วหกสิบเก้าครั้งแพ้ไปหกสิบเอ็ดครั้งครับเสมอกันสี่สิบหกครั้ง ผลงานที่พบกันในแอนฟิลด์เมื่อฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลนั้นแพ้คาบ้านให้กับอาร์เซนอลนะครับต้องถือว่าเป็นฤดูกาลที่ย่ำแย่สุดของลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะครับ
ครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลเล่นในบ้านไม่ดีเลยนะครับ
กลับก็แพ้อาร์เซนอลไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับแต่ก็บุกไปชนะที่เอมิเรตสเตเดียมได้เหมือนกันนะสองประตูต่อศูนย์
ครับ ก็ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยใครเป็นทีมเยือนก็เป็นฝ่ายชนะ
ครับ มาดูทางด้านคู่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็เรียกว่าตอนนี้เก็บไปแล้วสี่แต้มนะครับจะออกไปเยือนนักบุญเซาท์แฮมป์ตันที่สนามเซนต์แมรี่เตะกันในเวลาสี่ทุ่มโดยทางเฟอร์กี้ตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นหน่อยนะเพราะว่าสามารถที่จะมีกองหลังที่แข็งแกร่งขึ้นนะฮะ
ครับก็ถือว่ามีกองหลังอาชีพสักทีหนึ่งครับ
ครับ
เกมสองนัดที่ผ่านมาเนี่ยต้องใช้ไมเคิลคาริกลงมายืนเซนเตอร์แบ็กคู่กับเนมันยาวิดิชนะครับ
อืม
แต่เกมนี้เนี่ยจอห์นนี่อีแวนส์นั้นฟิตกลับมาแล้วนะครับ ก็คาดว่าน่าจะเป็นตัวจริงนะครับเฟอร์กี้เขาคงจะ ไม่ยื้อเอาคาริกลงไปเล่นกองหลังอีกเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
คาริกก็อาจจะได้เล่นกองกลางครับ แต่ที่แน่ๆก็คือตัวหลักก็คือจะเป็นทอมเคฟเฟอรี่แหละครับในแดนกลาง
อืม
แล้วก็ริมเส้นเนี่ยนานี่น่าจะยังต้องนั่งต่อนะครับแอชลีย์ยังกับอันโตนิโอบาเลนเซียนัดที่แล้วถือว่าทำผลงานได้ดีครับ ก็จะได้เป็นตัวจริงต่อไป แต่หน้านัดที่แล้วนะครับ เวนรูนี่มีอาการบาดเจ็บนะครับ มีแผลที่ต้นขา
อืม
ก็คงจะต้องพักยาวทีเดียวนะครับ กว่าแผลแผลจะหายดีนะครับ
สองเดือนนะฮะ อืม
แต่ก็คงจะไม่เป็นปัญหาครับ เพราะว่านัดที่แล้วเนี่ยรูนี่เองก็เป็นเพียงแค่ตัวสำรองอยู่แล้ว แล้วเกมรุกในช่วงของครึ่งแรกเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าเล่นได้ลงตัวนะครับ เขาใช้ชินจิคางาวะเนี่ยเป็นกองหน้าตัวต่ำแล้วก็โรบินฟานเพอร์ซี่ยืนเป็นหัวหอก แล้วเกมที่แล้วก็
ทั้งสองคนนี้ก็ยิงได้แล้ว
ทำประตูได้ทั้งคู่เลย
ครับอืม เซาท์แฮมป์ตันนี่รู้สึกว่าก็ยังไม่มีแต้มนะครับ
ครับเซาแธมป์ตันนี่ก็
ในฤดูกาลนี้
นักเตะส่วนใหญ่เนี่ยก็ เรียกได้ว่าเป็นเกรดของแชมเปี้ยนชิพแหละครับแต่คืนนี้ไม่แน่นะครับ
ครับ
ก็อาจจะได้ตัวเข้ามาเสริมอีกสัก สองสามคน
อืม
ก็อาจจะมีพวกตัวระดับชาติเข้ามาเสริมบ้าง ที่ได้มาแล้วคนหนึ่งก็คือมายาโยชิดะนะครับ
ฮะ
เป็นกองหลังทีมชาติญี่ปุ่นชุดโอลิมปิกแหละครับ
แหมยังไม่เห็น
ที่เข้าถึงรอบรองชนะเลิศนะครับ
ฝีเท้าเป็นไงบ้างยังไม่ได้ ดูชัดๆเลยนะฮะโยชิดะ
ครับ แล้วก็ตัวผู้เล่นอื่นๆเนี่ย ถ้าเกิดตัวใหม่ไม่ได้อย่างที่คิดนะครับ ก็ยังพวกตัวเก่าๆก็ถือว่าสมบูรณ์ดี เพราะว่าเมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่เขาลงสนามกันในลีกคัพเนี่ย เซาแธมป์ตันใช้ตัวสำรองลงเล่น ซะเยอะเลยครับครึ่งค่อนทีมนัดนี้พวกตัวจริงก็จะกลับมาฟิตสมบูรณ์เต็มที่ครับ
ครับ กลับเกมคู่อื่นๆนะครับในวันเดียวกันก็เป็นสาลิกาดงนิวคาสเซิลที่มีสามแต้มจะเปิดบ้านเซนต์เจมส์พาร์คนั้นพบกับสิงห์พยองอาร์เซนอลวิลล่าที่แพ้รวดมาสองเกมแรกนะครับส่วนโปรแกรมในวันเสาร์นะครับคือพรุ่งนี้ ในคู่ที่จะเตะในเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับฟูลแลมครับคู่ในช่วงสามทุ่มนะครับสวอนซีพบกับซันเดอร์แลนด์สเปอร์พบนอริชซิตี้เวสต์บรอมวิชพบกับเอเวอร์ตันวีแกนครับพบกับสโต๊กซิตี้และคู่ห้าทุ่มครึ่งนั้นแมนซิตี้แชมป์เก่าจะพบกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ครับ
ครับก็สัปดาห์นี้ไม่มีเชลซีนะครับเชลซีนั้นเล่นไปแล้วสามนัดครับลงสนามไปก่อนแล้วก็
อืม
คืนนี้แหละครับจะลุ้นแชมป์แรกนะครับในฤดูกาลใหม่ครับจะเตะยูฟ่าซูเปอร์คัพกับทางด้านของตราหมีแอตเลติโกมาดริดครับ
ฮะ อืมครับ ก็เรามาดูผลการแข่งขันเกมการแข่งขันในช่วงคืนวานนี้นะครับที่ผ่านมานะครับก็คือทางด้านของฟุตบอลยูโรปาลีกรอบเพลย์ออฟนัดที่สองนะครับก็ปรากฏว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จโดยเกมในบ้านตัวเองเนี่ยก็เรียกว่าต้องไล่ตีเสมอ
ครับ
หนึ่งหนึ่ง นะ
ครับก็บุกอยู่ตลอดแหละครับแต่ก็ขาดขาดเกินเกินแล้วอยู่ๆเป็นฮาร์ดนะครับทีมจากสกอตแลนด์ที่อยู่ๆก็มายิงประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับในนาทีที่แปดสิบห้า
ครับ อืม
เป็นการยิงไกลนะครับเดวิดแทมพินตันนั้นยิงไกลแล้วก็ ต้องบอกว่าโคเซเลน่านั้นพลาดรับบอลแล้วก็ปลิ้นเข้าประตูไป
ครับ แม่หลังของลิเวอร์พูลเป็นยังไงฮะเนี่ย
ครับ
<laughs> เล่นพลาดเรื่อยเลยนะฮะ
ก็ เกมกับแมนซิตี้ก็เป็นมาร์ตินสเกอร์เทลนะครับเกมนี้ก็เป็นทางด้านของโคเซเรน่าบ้าง
ครับ ครับอย่างดีที่ได้หลุยส์โซเลสนะครับมายิงตีเสมอได้ เรียกว่าสองนาทีก่อนหมดเวลาก็เสมอกันในเกม หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลนั้นก็เข้ารอบด้วยประตูรวมสองประตูต่อหนึ่งครับ
ครับ
ผลคู่อื่นที่น่าสนใจนะครับก็เป็น เอช เจ เค เฮลซิงกินั้นเสมอกับแอตบิลเบาไปสามประตูต่อสามบิลเบาได้เข้ารอบด้วยประตูรวมเก้าประตูต่อสาม พี เอส วี ไอน์โฮเฟนชนะ เอฟ เค เซต้าเก้าประตูต่อศูนย์ที่เดียวครับ พี เอส วี นั้นก็เข้ารอบด้วยประตูรวมท่วมท้นเลยครับสิบสี่ประตูต่อศูนย์สปาร์ตาปรากชนะเฟเยนูร์ดสองประตูต่อศูนย์สปาร์ต้านั้นก็เข้ารอบด้วยประตูรวมสี่ประตูต่อสองบอกโดชนะเรสตา สามสอง ครับบักโดนั้นเข้ารอบด้วยประตูรวมสามประตูต่อสองอินเตอร์เสมอกับวาสลุยสองประตูต่อสองอินเตอร์เข้ารอบด้วยประตูรวมสี่ประตูต่อสองลาซิโอชนะมูราสามประตูต่อหนึ่งลาซิโอเข้ารอบด้วยประตูรวมห้าประตูต่อหนึ่งครับ
ครับแล้วก็เมื่อเย็นที่ผ่านมานะครับหกโมงเย็นก็มีการจับสลากแบ่งกลุ่มแล้วนะครับสำหรับยูโรปาลีกฤดูกาลนี้ครับปรากฏว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเรียกได้ว่างานนี้หินอีกแล้วครับ
ครับ อ่า ครับ ในกลุ่ม A ใช่ไหมฮะลิเวอร์พูล
ครับก็ถึงจะไม่ไม่เรียกได้ว่าเป็น Group of Death แต่ก็หนักนะครับเพราะว่าในกลุ่ม
ครับ
A เนี่ยนอกจากลิเวอร์พูลแล้วก็มีทีมแกร่งอย่างอูดิเนเซ่นะครับ
ครับ
เพิ่งตกรอบมาจากการเพย์ออฟยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับทีมจากอิตาลีทีมนี้ครับ
อืม
แล้วก็มียังบอยเบิร์นนะครับจากสวิตเซอร์แลนด์นี่ยังถือว่าเบาหน่อย แต่ทีมสุดท้ายที่เข้ามานะครับเป็นอันชีมาคัชคาร่าครับ
ครับ อ่า
ทีมเศรษฐีใหม่จากรัสเซียนะครับที่ซื้อดาราไปร่วมทีมมากมายครับตัวชูโรงก็ซามูเอลเอโต้นะครับ
อืม ครับก็ต้องออกออกแรงเยอะหน่อยนะครับในรอบนี้สำหรับลิเวอร์พูลครับมีทั้งอูดิเนเซ่ทั้งเรียกว่ามาคัชคาร่า
ครับ ครับ
กลุ่ม B นั้นก็เป็นแอตเลติโกมาดริดนะครับฮาโปเอลเทลอาวีฟ เพลเซน อาคาเดมิกานะครับส่วนกลุ่ม C มาร์เซย์เฟเนบาเช่มุนเชนกลัดบัก เอ อี แอล กลุ่ม D นั้นประกอบไปด้วยบ็อกซ์โดคลับบรูซนิวคาสเซิลครับมาอยู่ในกลุ่ม D มาริติโมนะครับ ทางด้านของกลุ่ม E นั้นมีสตุตการ์ดโคเปนเฮเกนอ่าขออภัยครับโคเปนฮาฟนะครับ
ก็ทีมเดียวกันนะครับก็คือ
แล้วก็ อ่า
เอฟ ซี โคเปนเฮเกนหรือว่า เอฟ ซี โคเปนฮาฟเนี่ยครับของเดนมาร์กครับ
ครับ อืมสเตอัวบูคาเรสนะครับแล้วก็โมครับที่อยู่ในกลุ่ม E เหมือนกัน แล้วก็กลุ่ม F ครับ พี เอส วี ไอโฮเฟนนาโปลีแล้วก็ ทางด้านของดรีโปรนะครับ ส่วนกลุ่ม G นั้นก็มี Sporting Lisbon นะครับบาเซลเกง วีเดโอตอนนะครับและกลุ่ม H นั้นก็ประกอบไปด้วยอินเตอร์ รูบินคาซาน แล้วก็มีปาร์ติซานเบลเกรดครับเนสซีนะครับกลุ่ม I นั้นมีลียงแอตเลติกบิลเบานะครับสปาร์ตาปราก เกียยัชชโมนานะครับกลุ่ม J สเปอร์พานาธิไนกอสลาซิโอมาริบอร์กลุ่มกลุ่ม K นั้นมีเลเวอร์เลเวอร์คูเซนครับเมตาลิสคาคีฟโรเซนบอร์กราปิดเวียนนากลุ่ม L นั้นมีเทเวนเต้ฮานโนเวอร์เลบันเต้แล้วก็เฮลซิงบอร์กครับ
ก็มีทั้งสิ้น สิบสอง กลุ่มนะครับจะหาเอา
อืม
ยี่สิบสี่ ทีมครับ ทีมอันดับ หนึ่ง และ สอง จะได้เข้ารอบต่อไปนะครับ เป็น ยี่สิบสี่ ทีม แล้วก็บวกกับทีมอันดับ สาม ของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ของแต่ละกลุ่มที่ตกรอบมาเนี่ย ก็จะรวมกันเป็น สามสิบสอง ทีม แล้วก็มาเตะแบบน็อกเอาท์กันต่อไปครับ
กลับ จากฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับ เรามากันที่การแข่งขันเทนนิส ยู เอส Open Grand Slam รายการสุดท้ายของปีที่นิวยอร์กประเทศสหรัฐก็ยังคงมีการขับเคี่ยวกันในรอบสองประเภทชายเดี่ยวเมื่อวานนี้นะครับก็ปรากฏว่า FedEx โรเจอร์ เฟเดอเรอร์มือหนึ่งของรายการชาวสวิตเซอร์แลนด์ครับ ก็ยังคงอยู่ในช่วง top form เลยทีเดียวล่ะเอาชนะบิยอนพาวจากเยอรมนีไปได้สามเซตรวด หกต่อสอง หกต่อสาม หกต่อสอง ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนสุดท้ายไปพบกับเฟอร์นันโดเบอร์ดัสโกมืออันดับห้า ยี่สิบห้าจากสเปนครับ ส่วนทางด้านของโจวิลฟรีดซองก้ามือห้าจากฝรั่งเศสก็เรียกว่าพลิกพ่ายต่อมาตินคริสตานจากสโลวาเกีย สี่ต่อหก หกต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหก และ สามต่อหก ครับตกรอบแรกไปตามระเบียบนะครับ ทางด้านของหญิงเดี่ยวครับก็ปรากฏว่าแอกเนสการัตวันสกามือสองจากโปแลนด์นั้นก็เอาชนะ คาร่าโซเลส จากสเปนไปได้ สี่ต่อหก หกต่อสาม หกต่อศูนย์ ครับเข้าไปเจอกับเยเลนายันโควิชมือสามสิบจากเซอร์เบีย ส่วนเซเลนาวิลเลียมมือสี่ของรายการจากสหรัฐเอาชนะมาเรียโคเซ่มาติเนส จากสเปนนะครับ หกต่อสอง หกต่อสี่ เข้าไปเจอกับอิคาเทรินามาการโรวาจากรัสเซีย ขณะที่พี่สาวของเซเลนานะครับวีนัสวิลเลียมนั้นก็ แพ้แองเจลิกเคอร์เบอร์มือหกจากเยอรมนีไปครับ สองต่อหก เจ็ดต่อห้า ห้าต่อเจ็ด ครับร่วงตกรอบสองไปอย่างน่าเสียดายครับ
ครับก็เหลือเพียงวิลเลียมเซียวแล้วนะครับ
ครับ จากเทนนิสเราไปกันที่ sport วาไรตี้ครับ มาดูความเคลื่อนไหวก่อนปิดตลาดซื้อขายผู้เล่นยุโรปนะครับเรียกว่าเหลือเวลาอีกหกชั่วโมงเท่านั้นนะฮะ
ครับก็อีกหกชั่วโมงเศษๆนะครับเขาจะปิดตลาดกันในเวลาเที่ยงคืนที่ประเทศอังกฤษนะครับ
ครับ
ก็ซึ่งตรงกับบ้านเราเนี่ยก็หกโมงเช้า
อืม
ของเชลซีเนี่ยวันนี้ถือว่ามีการขยับพอสมควรนะครับเพราะว่า กำลังจะหาศูนย์หน้าอีกคนหนึ่งคอยมาช่วยเหลือเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับ
ครับ
เมื่อตอนบ่ายๆเนี่ยก็มีข่าวกับอังเดรชูเล่นะครับกองหน้าทีมชาติเยอรมันของ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ ก็ข่าวบอกว่าค่าตัวเนี่ยยี่สิบล้านปอนด์น่าจะตกลงกันได้แล้วแล้วก็อยู่ๆก็เงียบไปอีก
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีข่าวใหม่มาว่าไปสนใจโลอิกเรมี่นะครับกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสอยู่อีกคนหนึ่ง
อืม
เขาก็คงจะไม่ติดต่อกันคนเดียวนะครับเพราะว่าในช่วงแบบโค้งสุดท้ายแบบนี้เนี่ยก็น่าจะต้องมีเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ก่อนว่าจะได้คนนี้ไม่ได้คนนี้แต่อย่างไรนะครับแต่ถ้าได้ใครสักคนมาเนี่ยตอนนี้เซอร์ริตเนี่ยก็คงจะไปลิเวอร์พูลค่อนข้างแน่ครับไปในแบบยืมตัวแล้วก็ นักเตะคนอื่นๆนะครับพวกฟลองมาลูด้ายอสซี่เบดายูเนี่ยมีโอกาสถูกปล่อยออกจากทีมไปเช่นเดียวกันครับ ส่วนที่ถือว่าฮือฮาที่สุดในวันนี้ก็น่าจะเป็นไก่เดือยทองสเปอร์แหละครับ
ครับ
ราฟาเอลฟันเดอร์ฟานั้นออกไปแล้วนะครับ
อืม
ย้ายกลับไปอยู่กับฮัมบูร์กที่เยอรมันนะครับในศึกบุนเดสลีกา
ครับ
ก็เหตุผล นอกจากจะย้ายทีมแล้วเนี่ยการไปอยู่ฮัมบูร์กเนี่ย ก็เพราะว่าซิลเวียนะครับภรรยาของเขาเนี่ยทำงานอยู่ที่ฮัมบูร์กด้วย
อ๋อตามไปอยู่กับภรรยาภรรยานะ
ครับแล้วก็ฮัมบูร์กก็เป็นทีมเก่าของเขาด้วยนะครับ
อืม
ก็เรียกได้ว่ามีความคุ้นเคยกับเมืองเป็นอย่างดีครับ
ครับทางด้านของแอนดี้แคโรนะครับกองหน้าทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็เรียกว่าอำลาลิเวอร์พูลแล้วเพราะว่าไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ก็ไปอยู่คุณคอนเวสต์แฮมใช่ไหมฮะยืมตัวไป
ครับ ครับ
อืม ก็มีข้อตกลงว่าเวสต์แฮมเนี่ยจะต้องจ่ายค่ายืมตัวเป็นเงินหนึ่งล้านปอนด์
ครับ
พร้อมกับค่าเหนื่อยอีกห้าล้านปอนด์นะครับ แล้วก็มีออปชั่นซื้อขายขาดด้วยราคาสิบเจ็ดล้านปอนด์เมื่อปิดฤดูกาล ก็
ก็ต้องอยู่ที่ฟอร์มการเล่นด้วยนะครับว่าจะเข้าตาหรือเปล่าถ้าเข้าตาเนี่ยยิงระเบิดเนี่ยก็คาดว่าเวสต์แฮมคงซื้อแบบขาดเลยแหละครับเพราะว่า
ฮะ
สิบเจ็ด
อืม
ล้านปอนด์เท่านั้นเองลิเวอร์พูลซื้อมาจากนิวคาสเซิลถึง สามสิบห้า ล้านปอนด์ครับ
แต่ดูจากสไตล์การเล่นแล้วก็น่าจะเข้ากับทางเวสต์แฮมมากกว่านะฮะ
ครับเพราะว่าเวสต์แฮมเองเขาก็มีกองหน้าแบบสูงๆอยู่แล้วนะครับก็คือคาตันโคอยู่คนหนึ่งแล้ว
อืม
สไตล์การเล่นก็คงจะไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรมากมาย
แหมทางด้านของ
แล้วก็ล่าสุดที่เข้ามานะครับก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเซ็นสัญญาเอาไมคอนครับ
ครับ
แบ็คขวาทีมชาติบราซิลของอินเตอร์มิลานมามาร่วมทีมแล้วนะครับ
โอ้โห
คืนนี้แมนซิตี้ก็เรียกได้ว่าไม่เบานะครับก็น่าจะมีสัก
ครับ
สองสาม คนนะครับ
อืม ก็มาซื้อกันตอนช่วงท้ายๆนี่เองนะฮะ
สเปอร์เนี่ยเมื่อวานเพิ่งได้มูซาเดมเบเล่มานะครับ
แหมกว่าจะเคาะกันได้เนี่ย
วันนี้ก็ได้มีอีก สองสาม คนแล้วเหมือนกันครับ
ครับ
ก็ฮูโกยอริสครับแม้ว่าจะยังตกลงเรื่องค่าตัวไม่ได้นะแต่ตอนนี้ยอริสอยู่ที่ลอนดอนแล้วแล้วก็พร้อมจะตรวจร่างกายแล้วนะครับสำหรับผู้รักษาประตูทีมชาติฝรั่งเศส
อืม ครับ เอาละครับก็เดี๋ยวเรารอดูตอนปิดตลาดนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยใครจะอยู่ที่ไหนกันบ้าง
ครับ
แล้วก็จะได้ลงสนามกันในสุดสัปดาห์นี้เลยหรือเปล่านะครับเวลาหมดแล้วครับเราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ